สวัสดีครับ ผมปอจาก Aspect Studio นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ Grand Britania พระราม 9 กรุงเทพกรีฑาครับ จะมีอะไรน่าสนใจบ้างตามผมมาดูเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับมีขนาดพื้นที่ประมาณ 240 ตารางเมตร มีทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ แบ่งเป็น 4 ห้องนอนนะครับ แล้วก็ 1 ห้องนั่งเล่นที่ยาวไปเป็นห้องรับประทานอาหารด้านหลังบ้านนะครับ แล้วก็อีก 1 ห้องครัวครับ แล้วก็บ้านหลังนี้เรามีการต่อเติมโซนซักล้างด้านหลังด้วยนะครับ การออกแบบของที่เนี่ยผมใช้สไตล์การออกแบบเป็น Minimal Modern นะครับ เพราะว่า ทางลูกค้าเนี่ยส่ง reference มาแล้วก็อยากได้บ้านโทนสีที่มีความสว่างนะครับแต่ว่าไม่ขาวจนเกินไป สีที่เราจะใช้ก็เลยจะเป็นสีเบจ สีครีม แล้วก็สีเทาเป็นหลักครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบ้านหลังนี้มีโซนอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ โซนแรกนะครับเป็นจุดไฮไลท์ของตัวบ้านเลยนะครับก็คือโซนหน้าทีวีนะครับผมออกแบบให้มีการใช้สีของโทนสว่างที่บอกไปเมื่อตะกี้นะครับแต่ว่าเพิ่มลูกเล่นด้วยการใช้ตัว laminate texture ผ้าตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็นของลามิเนตจาก Formica นะครับรหัสเดี๋ยวผมขึ้นให้ตรงนี้เลย ส่วนด้านล่างเราก็จะใช้สีที่ออกสีเบจอมเทานะครับบวกกับตัวตู้ด้านข้าง ก็จะใช้เป็นของตัว Green Lamp ครับผมการออกแบบเนี่ยเราไม่อยากให้มันดูตันจนเกินไปเนาะเราก็เลยใช้ตัวเส้นแนวตั้งมาออกแบบเป็นหลักนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโซนด้านข้างที่เป็นตู้ด้านข้าง ก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นเส้นยาวขึ้นไปนะครับ บวกกับตัวอลูมิเนียมคิ้วสี white gold จาก THG นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้บ้านเนี่ยดูชะลูดแล้วก็สูงยิ่งขึ้นครับ ผมใช้การซ่อนไฟ LED นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวด้านใต้ตรงนี้นะครับล่างทีวี แล้วก็เหนือฝ้าไปนะครับ ก็จะมีการซ่อนไฟยาวไปถึงโซนที่เป็นประตูทางเข้านะครับ ก็จะช่วยทำให้เรารู้สึกอบอุ่นมากขึ้น แล้วก็smooth มากขึ้นครับ อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงครับ เวลาที่ใครอาจจะกังวลใจเวลาที่จะกลัวว่าสายไฟหลังทีวีกับตัวทีวี box เนี่ยหรือว่าสัญญาณอินเทอร์เน็ตมันจะระเกะระกะใช่ไหมครับ ผมก็จะใช้วิธีการเดินท่อร้อยสายไฟนะครับ จากด้านหลังทีวีเนาะมาโผล่กับตัวด้านหน้าแบบนี้นะครับ อาจจะมีการต่อจากสาย HDMI นะครับ หรือว่าสายสัญญาณอินเทอร์เน็ต หรือว่าทีวี box ต่างๆ จากหลังทีวีเนี่ยร้อยเข้ามาด้านล่าง แล้วก็มาต่อกับตัวทีวี box ด้านล่างแบบนี้ได้ครับ เดี๋ยวเราไปดูโซนรับประทานอาหารหรือว่า dining area กันนะครับ ถัดมาจากโซน living room นะครับก็จะเป็น dining area นะครับ ซึ่งโซนนี้ก็จะอยู่บริเวณกลางบ้าน แล้วก็ยาวไปถึงตัวท้ายบ้านนะครับ โต๊ะที่ใช้ในการรับประทานอาหารเนี่ยจะเป็นไม้สีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัวนี้เลย ซึ่งสามารถนั่งได้ทั้งหมด 6 คน แต่สามารถเติมหัวท้ายได้เป็น 8 คนได้นะครับ ขนาดก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ แล้วก็ประมาณ2เมตร4ครับ ตัวด้านหลังของผมนี้นะครับก็คือ pantry นะครับ คือลูกค้าเนี่ยอยากจะได้พื้นที่ในการชงเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟนะครับ หรือจะเป็นแบบพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ เราก็เลยออกแบบให้ตรงนี้เป็นซุ้ม pantry ที่ใช้ในการเตรียมอาหาร หรือว่าชงเครื่องดื่ม รวมถึงเก็บอุปกรณ์ด้วยนะครับ ด้านหลังผมนะครับก็จะเป็นด้านล่างเคาน์เตอร์เนาะ เราใช้ตัว top หินแกรนิตนะครับ ตัวนี้จะเป็น Colonial White จากสยามตากนะครับ สิ่งที่ผมชอบเลยก็คือมันให้ตัวเม็ดของตัวหินนะครับ มีสีม่วง สีดำ แล้วก็สีเทา สีครีม เดี๋ยวมาดูโซนด้านล่างกันครับว่ามีอะไรบ้าง ตัวตู้แรกนะครับ ฝั่งขวาสุดผมออกแบบให้เป็นที่เก็บตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ สามารถพรางสายตาด้วยหน้าบานนะครับ แต่ด้านล่างเนี่ยตัวเจ้า robot เนี่ยสามารถออกมาทำความสะอาดได้อยู่นะครับ ขยับถัดมาครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ fitting จาก Future Tech นะครับ ใช้เก็บอุปกรณ์ครัว นะครับ ตัวนี้ อันนี้ลูกบ้านเก็บไว้แล้วนะครับ ก็จะมีตัวช้อนส้อมทัพพีและด้านล่างเนี่ยก็จะมีพื้นที่ในการเก็บแก้วหรือว่าเครื่องใช้ครัวต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นชุดตะแกรงเหล็กสแตนเลสนะครับของ Future Tech เช่นเดียวกันครับ เป็นแบบบานดึงนะครับ ใช้ทั้งหมด 2 ชั้น ก็สามารถเก็บได้ง่ายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวริมสุดก็จะเป็นตัวลิ้นชักครับ ซึ่งก็จะสามารถเก็บพวกของกระจุกกระจิกได้นะครับ ด้านบนเนี่ยใช้ในการชงเครื่องดื่ม ตรงนี้ ผมใช้ตัว wallpaper ในการตกแต่งนะครับ เพราะว่าเราไม่อยากให้เห็นรอยต่อเนาะ ส่วนตัวตู้แขวนบนตรงนี้ก็จะเป็นหน้าบานของ THG เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งกระจกก็จะเป็นกระจกสีชาทอง แล้วก็ซ่อนไฟด้านในครับ เราใช้รางไฟของ YS แบบเฉียง 45 องศานะครับ ซึ่งก็จะให้ไฟที่มันเป็นไฟที่ indirect light มากขึ้นนะครับ เวลาเรามองเนี่ยมันจะไม่โดนตาเรามากนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้แสบตา แถมยังได้แสงที่นุ่มนวลอีกด้วยครับ ขยับถัดมาตรงริมฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของกล่องครอบตู้เย็นนะครับ ก็จะมีการใช้ตัวตะแกรงระบายอากาศ 2 จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็ตู้เก็บของด้านบน เดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ขยับเข้ามานะครับ ด้านในสุดก็จะเป็นโซนของห้องครัวครับ ห้องครัวเนี่ยเดิมทีทางโครงการจะมีเคาน์เตอร์ปูนเดิมนะครับ หรือว่าครัวเดิมมาให้นะครับ แต่ว่าผมดูจากระยะหน้างานจริง แล้วก็ตัว space เนี่ยมันอาจจะไม่เอื้อต่อการที่เราจะใส่ตัวเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เข้าไปนะครับ เราก็เลยทำการทุบแล้วก็ทำใหม่นะครับ ลูกค้าก็จะมีโจทย์นะครับที่อยากได้ก็คืออุปกรณ์ครัวก็จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าครัวก็จะมีตัวเตาไฟฟ้านะครับ hood ตัวไมโครเวฟครับ เครื่องล้างจานนะครับ เตาอบ แล้วก็ซิงค์นะครับ โดยที่อยากได้ตัวชุดถังขยะที่อยู่ใต้ซิงค์ด้วย ผมก็เลยมาออกแบบให้สามารถ optimize พื้นที่ได้มากที่สุดนะครับ โดยที่โครงการเนี่ยมีการทิ้งท่อน้ำดีน้ำทิ้งนะครับไว้ 2 จุดก็คือจุดตรงนี้ที่จะใช้เป็น ซิงค์ที่อยู่ติดหน้าต่างนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คืออยู่ฝั่งตรงข้าม เราจะต้องทำการออกแบบให้สามารถเดินท่อจากตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็ใช้การทุบหรือว่าเจาะสกัดให้น้อยที่สุดเพราะบ้านหลังนี้เป็น precast ครับ ก็หลังจากที่ผมออกแบบก็คือจะให้พื้นที่ของตัวโซนเครื่องล้างจานนะครับ ที่ต้องใช้การต่อระหว่างท่อน้ำดีน้ำทิ้งเนี่ยอยู่ตรงนี้เนาะแล้วเราก็ใช้ตัวตู้นะครับ ปิดบังสายตาด้านข้างเพื่อใช้ในการเดินท่อ แต่ว่าการเดินท่อของเราเนี่ยจะปิดโดยสามารถ service ได้นะครับ เวลาที่มีปัญหาอะไรเราก็สามารถเปิดเพื่อ ดูแลรักษาได้ครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดของการทำอาหาร จะเป็นเตาไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี hood ด้านบนนะครับ ตัวด้านล่างเนี่ยก็จะใช้เป็นพื้นที่ในการเก็บของครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะมีพื้นที่ของไมโครเวฟ และเราก็ยังไม่ลืมพื้นที่เล็กๆ ในการที่จะใช้เก็บอุปกรณ์เครื่องปรุงนะครับ แล้วก็ fitting ต่างๆ ก็ขยับถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ของตัวซิงค์ล้างจานนะครับ แล้วด้านบนเนี่ยผมก็ใช้อุปกรณ์ fitting จาก Hafele ในการเก็บของหรือเก็บแก้วต่างๆนะครับ ตรงนี้ปุ๊บเราสามารถเก็บได้ สามารถดึงลงมาแบบนี้นะครับโอเคเราปิด ขยับถัดมาโซนนี้นะครับ ก็จะมีตัวของเครื่องล้างจานครับ แล้วก็เตาอบ เตาอบก็จะเป็นแบบ built-in นะครับ ก็คือฝังลงไปเลย สามารถใช้ได้ตรงนี้ แล้วก็มีตู้แขวนบนครับ โอเค อยากให้ทุกคน ขยับมาดูมุมนี้นิดนึงครับ ที่จะเห็นเราบิวเป็นตัว L แบบนี้ เพราะว่าเราต้องการที่จะ พรางสายตาของการเดินท่อนะครับ โดยที่ท่ออยู่ข้างล่างครับ เราก็จะมีการบิวเป็นตู้แบบนี้ แล้วก็ใช้ตัวแผ่นด้านหลังปิด service ได้แบบนี้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ย ก็ใช้เป็นตู้เก็บของครับ แล้วก็ รวมไปถึงบนสุดเนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งตู้ main ไฟนะครับของตัวบ้าน เราก็ใช้โอกาสเนี้ยในการบิวขึ้นไป แล้วก็ใช้เป็นช่องสวิตช์สำหรับสวิตช์ตัวช่อง main ไฟครับ และขึ้นมาชั้น 2 ที่ห้องนอน Master Bedroom ของตัวบ้านนะครับสำหรับห้องนี้นะครับเราออกแบบให้มีสีเข้มขึ้น ตัวสีพื้นบ้านเดิมที่เป็นพื้นลามิเนตเนี่ยเป็นสีค่อนข้างเข้มนะครับ ก็เลยใช้ตัวผนังหัวเตียงแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ครับเป็นลามิเนตลายไม้สีเข้มจากฟอร์เมกาครับสำหรับห้องนี้เดิมทีเป็นห้องโล่งๆเลยครับแล้วก็ฝ้าสูงประมาณ 3 เมตร ซึ่งค่อนข้างสูงนะครับเราใช้ตัวไม้สีเข้มแล้วก็ wallpaper เป็นหลักในการออกแบบห้องนี้ครับ นอกจากจะมีสีเข้มก็ยังมี wallpaper ที่เป็นโทนสีสว่างเข้ามาตัด ตัวเตียงวางทั้งหมดเป็นเตียงสำเร็จรูปนะครับ 6 ฟุตจาก SK Home นะครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นผ้าม่านนะครับ สูงถึงฝ้าเลย แล้วก็มีการซ่อนไฟที่รางบังม่านด้านบนด้วยครับ ส่วนด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ แล้วก็สามารถทำงานเป็น soft working ตรงนี้ได้นะครับทำงานเบาๆอยู่ข้างเตียงได้เนาะจะมีลิ้นชักที่ใช้เก็บของนะครับ แล้วก็กระจกบานใหญ่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นกระจกทรงรี มีความโค้งมนนะครับ แล้วก็ใช้ตัวเหล็กเนี่ยดามบนล่างถึงฝ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ขยับเข้ามานะครับ จะเป็นโซนของ walk-in closet ครับ เรา ออกแบบให้มีพื้นที่การกั้นโซนโดยใช้บานอลูมิเนียมกระจกสีชาทองแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นบานอลูมิเนียมจากอลูมิเนียมฟินเดคคอร์นะครับ ซึ่งให้สีเป็นสีออกบรอนซ์แล้วก็น้ำตาลนะครับ ซึ่งสูง 3 เมตรนะครับ แล้วก็มีรางล่างนะครับ แต่ว่าเป็นรางเตี้ยนะครับ แล้วก็มีการแขวนรางไว้ด้านบนฝ้าครับ เข้ามาด้านในนะครับ ก็จะเป็นโซนของตู้เสื้อผ้าครับ โดยตู้เสื้อผ้าเนี่ยเราใช้ตัวบานเฟรมอลูมิเนียมนะครับจาก THG เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสีที่เราใช้กับโครงการนี้ก็จะเป็นสีแกรไฟต์แมนฮัตตันนะครับ ก็จะมีความเป็น texture คล้ายๆกับตัว hairline นะครับ แต่ว่าเส้นมันก็จะค่อนข้างเล็กหน่อย แล้วก็สีออกสีเทานะครับ ใช้เป็นไฟ auto เวลาเปิดแล้วก็ปิด เองแบบอัตโนมัติแบบนี้นะครับ สี warm white ส่วนด้านในสุดครับ ลูกค้าก็ request อยากได้ตัวกระจกที่มันสามารถส่องได้เต็มตัวนะครับ ก็เลยใช้ตัวบานสไลด์ตรงนี้ครับ เป็นกระจกนะครับ ซึ่งบานสไลด์ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันคือสามารถเปิดแบบนี้ได้เพื่อรับแสงธรรมชาตินะครับ แล้วก็สามารถปิดได้ครับปึ๊บ แบบนี้ ส่วนด้านหน้าของผมเนี่ยก็จะเป็นตู้เก็บของอเนกประสงค์นะครับ ก็จะเป็นหน้าบานจาก THG เหมือนกัน มีการซ่อนไฟนะครับ แล้วก็ใช้ในการเก็บกระเป๋าน้ำหอม แล้วก็แบรนด์เนมต่างๆนะครับ แล้วก็มีตัวลิ้นชักตรงนี้ครับที่สามารถเก็บตัว accessory ของทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิงได้นะครับ โอเค ส่วนด้านนอกตรงนี้นะครับก็จะเป็นตู้ที่เอาไว้เก็บผ้าเช็ดตัวทิชชู่ต่างๆของใช้ รวมถึงด้านล่างเนี่ยก็จะสามารถเปิดเก็บเสื้อผ้าที่เราใช้แล้วระหว่างวันก่อนที่เรานำไปซักได้ครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับก็จะเป็นงานออกแบบแล้วก็ built-in furniture ที่ทางเราออกแบบแล้วก็ตกแต่งให้กับทางลูกค้าของโครงการนี้นะครับ และก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวบ้านโครงการ Grand Britania กรุงเทพกรีฑาพระราม 9 ครับ ซึ่งใครที่อยากจะคอมเมนต์ติชมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด subscribe YouTube ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับงานออกแบบ แล้วก็ตกแต่งภายในนะครับ สามารถทักกันมาคุยได้ที่ Line @aspectstudio นะครับ หรือโทร 0829265656 ครับ ส่วนช่องทางการรับชมของเรานะครับ ภาพแล้วก็คลิปเนี่ยสามารถรับชมผ่านช่องทาง Facebook IG แล้วก็ TikTok Aspect Studio ครับสำหรับ EP หน้าเราจะไปกันที่โครงการไหนฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ